สวัสดีค่ะ Welcome to One Day with Proud นะคะ วันนี้ที่ Amsterdam อากาศดีมากเลย ก็เลยจะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะว่าวันหนึ่งที่ Amsterdam พราวทำอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยมา get ready กันก่อนนะคะ วันนี้พราวจะมาแต่ง everyday look เร็วๆนะคะ เพราะว่าวันนี้พราวตื่นสายแล้วก็ต้องรีบออกไปทานข้าวนะคะ พราวจะเริ่มด้วย Hollywood Flawless Filter ของ Charlotte Tilbury นะคะ อันนี้จะเป็นแบบ makeup โปรดของพราวเลย คือมันทำให้ผิวดูสวยมากๆ แบบไม่น่าเชื่อ อันนี้พราว recommend เลยนะคะพราวจะใช้ฟองน้ำในการ blend นะคะ อย่างที่เห็นเลยคือพอพราวเริ่ม blend มันก็จะเพิ่มความวาวให้ผิวนะคะ แล้วก็คือพราวบังเอิญซื้อสีที่มันเข้มกว่าสีผิวพราวมานิดนึง แต่ว่าพอ blend ออกเนี่ย มันก็ทำให้ผิวพราวดูมีสุขภาพดี เพราะว่ามันจะทำให้ดูแทนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปก็จะเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ พราวใช้ของ Anastasia Beverly Hills อันนี้เบอร์ 8 นะคะ ก็พราวจะเน้นแค่ใต้ตาแล้วก็รอบจมูก เสร็จแล้วพราวก็จะเซตทุกอย่างด้วยแป้งของ One Size Beauty นะคะ อันนี้คือเป็นแป้งฝุ่นที่ดีมาก มันเซตแล้วหน้าอยู่ทั้งวันเลยพราวชอบใช้ในการ bake นะคะ ต่อไป contour นะคะพราวจะใช้ของ Patrick Ta นะคะ อันนี้พราวรักมากเพราะว่ามันจะมีเป็น contour powder แล้วก็ครีมมาในตลับเดียวนะคะ แล้วก็พราวจะชอบใช้ครีมก่อนในการลงนะคะ ใช้ฟองน้ำเหมือนเดิมเลย เสร็จแล้วก็จะเอาด้านที่เป็นแป้งนะคะ เอามา contour จมูกนะคะ พอ contour ตรงเนี้ยมันจะช่วยให้ตาเราดูลึกขึ้นแล้วก็จะมีมิติมากขึ้นนะคะสำหรับ blush นะคะพราวจะใช้ blush ของ Rare Beauty นะคะนี่สีชื่อ Believe สีชื่อ Believe กับสี Hope เนี่ยเป็นสีที่พราวรักมากคือพราวใช้ทุกวันเลย แล้วก็มันใช้แค่นิดเดียวแค่เนี้ยมันก็ไปได้ทั้งแก้มแล้วสำหรับตานะคะ เวลาพราวรีบๆเงี้ยพราวจะชอบใช้อันนี้ของ Charlotte Tilbury นะคะ มันจะเป็นครีมอายแชโดว์ซึ่งมันใช้ง่ายแล้วก็เร็วมาก แล้วก็ทำให้ตาเราดูสวยอย่างรวดเร็วนะคะ มาทาทั่วเปลือกตาได้เลย แล้วก็จะได้อายแชโดว์ที่แบบเป็นบรอนซ์สีน้ำตาลสวยมากเลย นี่นะคะก็คืออายแชโดว์สีเดียวเลย <laughs> ต่อไปอายไลเนอร์นะคะพราวชอบใช้ของ One Size Beauty มาก คืออันนี้มันแบบสีดำติดทนทั้งวันแล้วก็ทาง่ายมากเลย มันจะเป็นหัวเป็นแปรงแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยพราวจะเริ่มตรงหางตานะคะ แล้วก็พราวจะเล็งว่าอยากให้หางของอายไลเนอร์เนี่ยไปทางไหน เสร็จแล้วพราวก็จะกรีดไปเลยทางนั้นนะคะ แค่นี้ก็ง่ายมากเลย เสร็จแล้วก็จะดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ มาสคาร่าที่พราวใช้จะเป็นของ Kiss Me นะคะ จะเป็นตัว Heroine Make นะคะ อันนี้จะเป็นอันเดียวเลยที่ทำให้ขนตาพราวงอนทั้งวันเลยโดยที่ไม่ตก สำหรับลิปนะคะพราวจะใช้ลิปของ Vatanika Beauty นะคะนี้สีชื่อ Berry Vatanika จะเป็นลิปสีนูดที่สวยมากเลย จะเป็นนูดแบบโทนน้ำตาลนะคะ รู้สึกว่ามันเหมาะกับคนที่ผิวแทนมากเลย แล้วก็ทับด้วย gloss ของ Fenty Beauty นะคะ อันนี้จะเป็นสีชื่อว่า Hot Cherry จะเป็นรุ่น Heat นะคะ ก็คือเป็นรุ่นที่ทำให้ปากดูใหญ่ขึ้น แล้วก็จะมีความรู้สึกเหมือนมีมดกัดอะ <laughs> มันจะทำให้ปากแบบว่ามีความแบบวิ้งวิ้งวับวับอะไรอย่างเงี้ย โอเคเสร็จแล้วนะคะสำหรับ everyday look ของพราวนะคะ เดี๋ยวไปทำผมกันแป๊บนึง ผมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปแต่งตัวกันวันนี้ที่ Amsterdam 23 องศานะคะ ซึ่งถือว่าร้อนมากๆของที่นี่คือทุกคนแบบว่ากำลังอาบแดดอยู่ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวไปเลือกชุดกันค่ะ โอเค แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ คิดว่าถ้าใส่เดรสแขนยาวเนี่ยน่าจะกำลังดี ตอนนี้ก็กำลังเดินไปร้านอาหารกลางวันอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นวิวระหว่างเดิน คือช่วงนี้เป็นเวลาที่เดินสบายมากๆ เพราะว่าถึงแม้ว่าแดดจะออกแรงเนี่ยมันเดินได้สบายอากาศดีนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะคะพราวสั่งน้ำมาก่อนก็จะเป็นน้ำเรียกว่า no stress นะคะ รู้สึกว่าเขาจะมีขิง มีแครอท มีแอปเปิลแล้วก็มีส้มมั้ง แล้วเขาก็จะมี honey มีเป็นน้ำผึ้งมาให้อย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วเราก็เอามาใส่น้ำประมาณนี้ มาชิมกัน อันนี้พราวไม่เคยลองเลยแต่ว่ามันดู refreshing ดี รู้สึก healthy มากเลย ระหว่างรออาหารนะคะพาก็จะตัดต่อคลิป TikTok ที่พาถ่ายเอาไว้เมื่อวานนะคะ ก็พอจะลงช่วงประมาณ6โมงเย็นของเมืองไทย ซึ่งก็คือประมาณบ่ายโมงของที่นี่นะคะพอถ่ายบนโทรศัพท์เลย แล้วก็ตัดต่อบนแอป TikTok เลยเป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็เร็วที่สุดเลยนะคะ และนี่เป็นอาหารกลางวันของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบเกิลแล้วก็มีมอสซาเรลล่าและมอสซาเรลล่าคือหนึ่งในชีสที่เรารักมากๆ หลังทานข้าวเสร็จก็ต้องเติมลิปนะคะ วันนี้พอจะใช้ Pat McGrath นะคะ อันนี้พอซื้อมาเพราะว่ามันน่ารักมากๆ เป็นรูปหัวใจอะแต่ว่าสีนี้คือพอชอบจริงๆพอมีเป็นอีกอันนึงเป็นหลอดธรรมดานะคะแล้วพอรู้สึกว่ามันเหมือนลิปสติกเลยอะคือรู้สึกว่าบ้านเมืองที่เนี้ยจะ สวยทุกมุมเลย เพราะว่าเขาก็จะปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้ข้างหน้าบ้านนะคะ เนื่องจากว่า Amsterdam จะเป็นเมืองที่มีคลองเยอะนะคะ เขาก็จะมีบ้านตามคลองอย่างที่เห็นเลยนะคะ เมื่อกี้ก็แวะซื้อกาแฟนิดนึงนะคะ แล้วก็มานั่งพักตรงสวนตรงนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าอากาศดีมากก็เลยอยากมานั่งสูดอากาศหายใจ แล้วก็ชมวิวสวยๆนะคะ ตอนนี้คือสบายมากๆ แล้วก็แฟนเขาก็นั่ง work from home อยู่ <laughs> แล้วก็พาคิดว่าพาจะอ่านหนังสือนะคะ ตอนนี้พาพก Kindle มาด้วย มันก็ถ้าใครไม่รู้จักนะคะ มันจะเป็นเหมือนหนังสือใน คล้ายๆ iPad แต่ก็ไม่ใช่อ่ะ แล้วก็มันพกง่ายมากเลย ก็ส่วนใหญ่กิจกรรมวันหยุดของคนที่นี่ก็คือการไปเดินเล่นหรือว่าไปอาบแดดไปเจอเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้าไปช้อปปิ้งเนี่ยเขาก็จะไปช้อปปิ้งที่เป็น shopping street กันก็คือเดินจากร้านไปร้านเลยที่นี่จะไม่ค่อยเดินห้างกันเหมือนที่เมืองไทยนะคะ ถ้าเขาไปเดินห้างเนี่ยเขาจะไปซื้อของอย่างเดียวจะไม่มีการแบบไปเดินเล่นไปดูหนังอะไรเงี้ย ถ้าที่นี่คือโรงหนังก็จะอยู่ที่หนึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ที่หนึ่งร้านค้าอยู่ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ละร้านก็จะอยู่ต่างกันด้วยเป็นแบบบนถนนเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวพอจะพาไปดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ถนนนี้จะเป็นถนนที่มีร้านวินเทจเยอะมาก ก็จะเป็นพวกร้านมือสองของวินเทจที่พาชอบไปคุยๆดูนะคะ เพราะว่าบางทีเราจะหาอะไรที่แบบสวยแล้วก็ไม่มีที่อื่นได้เลย ตอนนี้ก็กำลังจะเดินกลับบ้านนะคะ เพราะว่าพาเหนื่อยมากเลยวันนี้เดินทั้งวันเดินไปนู่นไปนี่ ก็เลยเดี๋ยวจากนี้ไปถึงบ้านก็ประมาณ 20 นาทีนะคะ ก็เดินสบายๆ เดี๋ยวพาจะโชว์วิวให้ดูระหว่างเดินทางนะคะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพราวมาใน One Day in Amsterdam นะคะ ตอนนี้น้องแมวก็ฝากฮัลโหลด้วย
ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มแล้วนะคะ แดดยังออกอยู่เลยที่นี่พระอาทิตย์จะตกประมาณ4 ทุ่มนะคะ คือ late มาก
หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ